สวัสดีครับผมก็ไม่เจอผมโกบอยนะผมในช่อง TheMr.Iseeyou ครับผมวันนี้เราก็ แน่นอนครับมาทำภารกิจคือการแลกสุ่มหาคุมกระต่ายนะผม ก็ เอาจริงๆนะ เราก็พยายามเต็มที่แล้วนะ คือพยายามทำคลิปกันทุกวันเลยเนี่ยบับแหวนพ้นโลกีไว้วันนี้ นะครับ <laughs> หนักกว่าเดิมอีกนะทวนตัวแรกเบิกเลิกด้วยแหวนพ้นโลกีครับผม โอเคตัวที่2ครับมาเจอตัวที่2ตัวแมยูจินนะครับผม แมยูจินตัวนี้จะได้อะไร ลายขาวนะครับผม แมยูจินได้ลายขาวนะ แมยูจินอีกตัวจะได้อะไรครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่3นะครับผม ตัวที่3ของเราบับ คุมจิตนะครับผม ตัวที่4นะฮะ นะครับผมตัวที่4บับ เซียนเขียวครับ ตัวที่5นะครับผม ตัวที่5จะเป็นอะไร แมวกวักครับผม ตัวที่6ครับตัวที่6นะ ตัวที่6ตัวที่6บับ แมวกวักครับ ตัวที่7ครับผม ตัวที่7คุมจิต40เปอร์ ตัวที่8ด้วยครับพี่น้องครับ ตัวที่8มา บับเซียนเขียวครับผม ยังวะ ตัวที่9นะครับผม สำหรับตัวที่9เรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะสุ่มได้อะไรบับ แมวกวักครับผม ตัวที่10นะครับผม มา ตัวที่10แมวกวักด้วยเช่นกัน แย่แล้ว ตัวที่11นะครับผม ตัวที่11แมวกวักด้วยโอ้โห ตัวที่12นะฮะ ตัวที่12คุ้มจิต150เปอร์ครับ ตัวที่13นะครับผม แหวนพ้น ตัวที่14ครับผมตัวที่14มา คุ เซียนเขียวคิดว่าคุมจิตอีก เซียนเขียวนะครับ ตัวที่15นะครับผมตัวที่15เรามาดูกันว่าจะได้อะไร แมวกวักครับ <laughs> ตัวที่16นะฮะ ตัวที่16อะไรจะเกิด16ลายมังกรขาวครับผม ตัวที่ เท่าไหร่แล้วนะ จำไม่ได้ ตัวที่17นะครับผมโอเค ลืมโทษที วับ ยาเซียนเขียวฮะ ตัวที่18นะครับผม ลายขาวครับ ตัวที่19ครับผม คุ้มจิต150เปอร์ครับ ตัวที่20ครับ20ครับโยม20 20 20คุ้มจิต40เปอร์ครับ ตัวที่21นะครับผม ตัวที่21แมวกวักครับ ตัวที่22กำจัดวิญญาณตัวที่23เสียนเขียวครับผม ตัวที่24ครับผม ตัวที่24กำจัดวิญญาณนะครับผม ตัวที่25นะครับผม ตัวที่25คุ้มจิต150เปอร์ครับ ตัวที่26นะครับ คุ้มจิต150เปอร์ครับ ตัวที่27นะครับผม กำจัดวิญญาณนะครับ ตัวที่28นะครับ เสียนเขียวครับ ตัวที่29ครับ คุ้มจิต150เปอร์ ตัวที่30นะครับผม คุ้มจิต40เปอร์ครับ ตัวที่31นะครับ แมวกวักครับ ตัวที่32ครับผม ลายขาวครับ โอเคครับเราคงทำ quest แค่32ตัวเนาะ รอเปลี่ยน patch ใหม่นะผมว่า มันจะเป็นยังไงนะผม patch ใหม่เดี๋ยว patch ใหม่มาแล้วพรุ่งนี้ นะผม เราก็ทำคลิปอาจจะปล่อยช้าหน่อยนะครับผม นะครับ แพทใหม่มาเราก็วัดใจกันดูนะ แต่ที่รู้ๆอ่ะไอเทมที่ได้จากการสุ่มที่สามารถขายได้ประเภท เซียนเขียวลายขาวคุมจิต150เปอร์เนี่ยตอนนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยผมได้ประมาณ2คลัง นะฮะ2คลังคือ ทำเต็มที่บ้างหลายตัวบ้างคือขี้เกียจบ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นเกมอื่นอยู่ นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผม กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับไปแล้ว